ครับสวัสดีครับวันนี้มาแกะกล่องนะครับเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะครับ ยี่ห้อนะครับ Tanita นะครับรุ่น HD 382 นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้นะครับคือจอใหญ่นะครับแล้วก็จะมีแสงสีฟ้าด้านหลังนะครับเวลาชั่งนะครับ ทำให้มองเห็นตัวเลขง่ายนะครับ เครื่องนี้ก็จะรับประกันนะครับ3ปีนะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด150กิโลกรัมนะครับแล้วก็มีหน่วยอื่นๆด้วยนะครับ ก็ รุ่นนี้นะครับ มี2สีนะครับ ก็คือจะมีสีดำนะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับ อันนี้ที่สั่งมานะครับก็เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านหลังกล่องนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะบอกว่า ใช้ถ่านนะครับ 3A 2 ก้อนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะบอกว่าผลิตที่ประเทศจีนนะครับ แต่ก็ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเจ้าของนะครับ ที่สั่งผลิตนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับ ก็แกะกล่องนะครับ อันนี้นะครับเขาจะแถมถ่านนะครับมา 2 ก้อนนะครับถ่าน 3A นะครับ ก็เดี๋ยวดูต่อนะครับ หน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีใบรับประกันนะครับแล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือก็ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ครับก็ด้านหน้านะครับเขาจะบอกว่า ก่อนใช้เครื่องนะครับให้แตะที่ตรงนี้นะครับ ให้หน้าจอติดออนขึ้นมานะครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะครับ ก็ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องใส่ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนหน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ถ่านลองนะครับ นะครับ ก็ถ้าจะทำให้ติดนะครับก็กระแทกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ชั่งนะครับ แล้วก็ออกนะครับพอชั่งเสร็จนะครับ ครับเสร็จแล้วเขาก็จะดับไปนะครับ ถ้าเราจะชั่งใหม่นะครับแล้วก็แตะใหม่นะครับ แต่คือ ข้อเสียของมันนะครับก็คือ จะใช้แรงแตะตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นนี่คือขึ้นไปชั่ง แล้วก็ จอก็จะขึ้นนะครับแต่นี่คือต้องกระแทกนิดนึงนะครับ ครับ ครับอันนี้ก็จะชั่งให้ดูนะครับ นี่แตะนะครับ ใช้เท้าแตะก็ได้นะครับ พอจอขึ้นนะครับก็ขึ้นไปยืนนะครับ นี่นะครับได้ 92.9 นะครับ น้ำหนักเยอะไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับก็ จบการรีวิวนะครับเพียงเท่านี้นะครับ